นัวน้ำอ่ะ ต้มใส่เกลือหลายๆแม่นิดเอารสดีเหยาะใส่ให้หน่อยหนึ่ง หวาน กลมกล่อม คนไหนบอกกินก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ อันนี้มันเป็นการกินโชว์เนาะ เนี่ย กล้องไม่ค่อยชัดแต่ไหน ลูกอ่อนใครบอกกินเขาก็เอาออกบางคนก็กิน
นี่ ไข่ลูก ไข่เป็ดเวียดนาม นี่ ใครบอกกินแกะออก สูดน้ำจิ้มเข้าไป แข็งไข่ขาว ลืมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องตั้งฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศนะเจ้าวันนี้มากินนี่เมนูไข่ลูกเป็ดแหมแล้ววันนี้ <coughs> มา สูตรเอาตัวมันออก <coughs> โอ้ย ไอ้แฮะ ขอโทษขออภัยตัวนะเจ้ามา บอกกินไข่ขาว ไข่ขาวออกไข่ขาวมันจะออกแข็งๆหน่อยหนึ่ง ไข่ขาว แข็ง จะลองแกะให้ดู โดนไข่แข็งมัน ตั๋วอ่อนๆ นี่เจ้า บ่กิ๋นก็เอาออก บ่ว่ากั๋นเนาะ บางพ่องเปิ้นก็มักไข่ขาว ต๋อนตั๋วน้อยๆ อะ ชอบกิ๋นไอ้ตรงไข่ขาวเนาะ มันแข็งๆ มันกรึบๆ แต่เดี๋ยวนี้แก่แล้ว เคี้ยวบ่ค่อยไหวเจ้า <laughs> ว่ากั๋นไปเนาะ มันแข็ง สมัยตั๋วน้อยๆ อะมักกิ๋น แต่คนแก่เปิ้นบ่อยากหื้อกิ๋นเนาะ กิ๋นบ่ได้ สมัยนั้นบ้านเฮาก็จะฮ้องไข่ค้างฮังเนาะ แต่เป๋นไข่ไก่ แต่เนี่ยเป๋นไข่เป็ด สั่งไข่มาแผงนึ่ง วันก่อนต้มไปเก้า ตี้เหลือก็เลยเอามาต้มวันนี้ แล้วหาจะกิ๋นบ่หมด กิ๋นเต้ากิ๋นได้แล้วเนาะ กิ๋นไข่ ไข่มันคอเลสเตอรอลหลาย อายุหลายแล้วกิ๋นหลายก็บ่ดีเนาะ น้ำจิ้ม ตำใส่ไอ้อะหยังก็ ตำใส่กระเทียมหลายๆ ลำลำ โอ้ น้ำ น้ำ นัวน้ำอะ ต้มใส่เกลือหลายๆ แม่นิดเอารสดีเหยาะใส่เหียหน่อยนึ่ง หวาน กลมกล่อม คนไหนบ่กิ๋นก็ต้องขอโต้ษขออภัยเนาะ อันนี้มันเป๋นก๋านกิ๋นโชว์เนาะ เนี่ย กล้องบ่ค่อยชัดปานใด เนี่ย ลูกอ่อน ใผบ่กิ๋นเฮาก็เอาออก บางคนก็กิ๋น ของแบบนี้มันแล้วแต่ผู้มักเนาะ ว่ากั๋นไป บ่กิ๋นเฮาก็แกะออกนี่ กิ๋นกะตี้เฮากิ๋นได้ ใส่กับน้ำจิ้มเข้าไป ใจ๊มือเนาะ กิ๋นแต่ไข่แดง ไข่เหลือง ไข่ขาวบ่ได้ แข็ง ไข่ข้างฮัง ไข่เป็ดเวียดนาม ของกู้กั๋น เปิ้นฮ้องว่า จู้กั๋น ผักอันนี้กับไข่ ผักแพว ผักไฟบ้านเฮา มันเป๋นจู้กั๋น กิ๋นมันต้องกู้กั๋นเจ้า เขาถึงได้ฮ้องว่าเป๋นจู้กั๋นเนาะ ไข่เป็ดเวียดนาม กิ๋นกับผักแพว อันนี้ก็เป๋นผักป้อม กิ๋นปอหอมปากหอมคอ ขออนุญาตกิ๋นน้ำก่อนนะเจ้า อิ่ม มีแฮงคอ สำหรับคลิปนี้แม่นิดก็ต้องกราบขอบคุณป้อแม่ปี้น้องตี้แวะเข้ามาฮับชม แล้วก็เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อแม่นิดนะเจ้า ไว้ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าเจ้า มาดูว่าคลิปหน้าแม่นิดจะมาเยียะอะหยังสู่กิ๋นเนาะ คลิปนี้อาจจะมีบ่ค่อยจะต่อเนื่องเนาะ มีพ่องบ่มีพ่อง เว้นไปวันสองวัน แล้วก็กลับมาเยียะ จะใดก็บ่ดีฟั่งเบื่อกั๋นเตื้อนะเจ้า ฝากเป๋นก๋ำลังใจ๋ กดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋ามหื้อช่องแม่นิดตวยนะเจ้า ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าเจ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ เจ้า สวัสดีเจ้า